เมณฑกะปัญหา วรรคที่หนึ่ง แปด สัพพัญญุตปัตตะปัญหาแปด พระเจ้ามิลินตรัสถามว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน พระตถาคตทรงละอกุศลธรรมทั้งปวงแล้ว จึงบรรลุความเป็นพระสัพพัญญู หรือว่าละอกุศลธรรมเป็นสาวะเศษมีส่วนเหลือ บรรลุความเป็นพระสัพพัญญู พระนาคเสนเถระถวายพระพรว่า ขอถวายพระพร พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงละอกุศลทั้งปวงแล้ว จึงบรรลุความเป็นพระสัพพัญญู อกุศลเป็นส่วนเหลือของพระผู้มีพระภาคเจ้ามิได้มี พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้า ทุกขเวทนาเคยเกิดขึ้นแล้ว ในพระกายของพระตถาคตเจ้าหรือ พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร เคยเกิดขึ้น พระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้า อันสะเก็ดศิลากระทบแล้วที่เมืองราชคฤห์ ประชวรลงพระโลหิตเกิดขึ้นแล้ว เมื่อพระกายหนาขึ้นหนักแล้ว หมอชีวกเชิญให้เสวยพระโอสถรุน ข้อความเชิงอรรถมีว่า รุนในที่นี้ แปลว่าขับถ่ายหรือระบาย อันหนึ่ง ในฉบับภาษาบาลีบอกได้ว่า ประชวรลงพระโลหิตเกิดขึ้นที่เวรุวคาม จบเชิงอรรถ เมื่อประชวรลมเกิดขึ้นแล้ว พระเถระผู้อุปถากแสวงหาน้ำร้อนถวาย พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้า ถ้าพระตถาคตเจ้าทรงละอกุศลทั้งปวงแล้ว จึงบรรลุความเป็นพระสัพพัญญู ถ้าอย่างนั้น คำที่ว่า พระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้าอันสะเก็ดศิลากระทบแล้ว ประชวรลงพระโลหิตเกิดขึ้นแล้ว นั้นผิด ถ้าพระบาทของพระตถาคตอันสะเก็ดศิลากระทบแล้ว ประชวรลงพระโลหิตเกิดขึ้นแล้ว ถ้าอย่างนั้น คำที่ว่า พระตถาคตทรงละอกุศลทั้งปวงแล้ว จึงบรรลุความเป็นพระสัพพัญญู ดังนี้ แม้นั้นก็ผิด ความเสวยเวทนา ซึ่งจะเว้นแล้วจากกรรมมิได้มี ความเสวยเวทนาทั้งปวงนั้น มีกรรมเป็นมูลที่ตั้ง บุคคลย่อมเสวยเวทนา เพราะกรรมนั้นเทียว ปัญหาแม้นี้มีเงื่อนสอง มาถึงพระผู้เป็นเจ้าแล้ว พระผู้เป็นเจ้าพึงขยายปัญหานั้นให้แจ่มแจ้ง พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร เวทนา ความเสวยอารมณ์ทั้งปวงนั้น จะมีกรรมเป็นมูลเป็นที่ตั้งก็หาไม่ เวทนาความเสวยอารมณ์ทั้งหลาย ย่อมเกิดขึ้นด้วยเหตุแปดประการ สัตว์เป็นอันมาก ย่อมเสวยเวทนาทั้งหลายด้วยเหตุไรเล่า เวทนาทั้งหลายเกิดขึ้นด้วยเหตุทั้งหลายแปดเป็นไฉน ในกายนี้ เวทนาทั้งหลาย บางเหล่ามีลมเป็นสมุฏฐานเกิดขึ้นบ้าง เวทนาทั้งหลายบางเหล่ามีดีเป็นสมุฏฐานเกิดขึ้นบ้าง เวทนาทั้งหลายบางเหล่ามีเสมหะเป็นสมุฏฐานเกิดขึ้นบ้าง เวทนาทั้งหลายบางเหล่ามีสันนิบาตเป็นเหตุเกิดขึ้นบ้าง เวทนาทั้งหลายบางเหล่าเกิดแต่ความเปลี่ยนฤดูเกิดขึ้นบ้าง เวทนาทั้งหลายบางเหล่าเกิดแต่การบริหารอิริยาบถไม่เสมอเกิดขึ้นบ้าง เวทนาทั้งหลายบางเหล่ามีความเพียรเป็นเหตุเกิดขึ้นบ้าง เวทนาทั้งหลายบางเหล่าเป็นกรรมวิปากชาเกิดขึ้นบ้าง สัตว์เป็นอันมาก ย่อมเสวยเวทนาทั้งหลาย ด้วยเหตุทั้งหลายแปดประการเหล่านี้แล ในสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น สัตว์ทั้งหลายเหล่าใดนั้นอ้างกรรม สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นย่อมค้านเหตุเสีย คำนั้นของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นผิด พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน เวทนาที่มีลมเป็นสมุฏฐานอันใดก็ดี ที่มีดีเป็นสมุฏฐานอันใดก็ดี ที่มีเสมหะเป็นสมุฏฐานอันใดก็ดี ที่มีสันนิบาตเป็นเหตุอันใดก็ดี ที่เกิดแต่ความเปลี่ยนฤดูอันใดก็ดี ที่เกิดแต่การบริหารไม่เสมอกันอันใดก็ดี ที่มีความเพียรเป็นเหตุอันใดก็ดี เวทนาทั้งปวงเหล่านั้น ล้วนมีกรรมเป็นสมุฏฐานทั้งสิ้น เวทนาทั้งปวงเหล่านั้น ย่อมเกิดเพราะกรรมอย่างเดียว พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ถ้าอาพาธทั้งหลายเหล่านั้นแม้ทั้งปวง พึงเป็นอาพาธมีกรรมเป็นสมุฏฐานอย่างเดียว ลักษณะทั้งหลายของอาพาธเหล่านั้นไม่พึงมีโดยส่วน ขอถวายพระพร ลมเมื่อกำเริบ ย่อมกำเริบด้วยเหตุสิบอย่าง คือ ด้วยหนาวหนักหนึ่ง ด้วยร้อนหนักหนึ่ง ด้วยความอยากข้าวหนึ่ง ด้วยความระหายน้ำหนึ่ง ด้วยความบริโภคมากหนึ่ง ด้วยความยืนนานนักหนึ่ง ด้วยความเพียรเหลือเกินหนึ่ง ด้วยความวิ่งมากหนึ่ง ด้วยอุปกรรมะความเพียรของตนบ้างของผู้อื่นบ้างหนึ่ง ด้วยกรรมวิบากหนึ่ง ในอาพาธทั้งหลายเหล่านั้น อาพาธเก้าอย่างเหล่าใดนั้น อาพาธเหล่านั้นเกิดขึ้นแล้วในอดีตก็หาไม่ จะเกิดขึ้นในอนาคตก็หาไม่ ย่อมเกิดขึ้นในภพปัจจุบัน เพราะเหตุนั้น อาพาธทั้งหลายเหล่านั้น บัณฑิตไม่พึงกล่าวว่า เวทนาทั้งหลายทั้งปวง มีกรรมเป็นแดนเกิดพร้อม น้ำดีเมื่อจะกำเริบ ย่อมกำเริบด้วยเหตุสามอย่าง คือ ด้วยหนาวหนักหนึ่ง ด้วยร้อนหนักหนึ่ง ด้วยบริโภคไม่เสมอหนึ่ง เสมหะเมื่อจะกำเริบ ย่อมกำเริบด้วยเหตุสามอย่าง คือ ด้วยหนาวหนักหนึ่ง ร้อนหนักหนึ่ง ด้วยข้าวและน้ำหนึ่ง ลมอันใดก็ดี น้ำดีอันใดก็ดี เสมหะอันใดก็ดี สามอย่างนี้ กำเริบแล้ว ด้วยปัจจัยเครื่องกำเริบทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น เป็นของเจือกัน พาเวทนาของตนของตนมา เวทนาที่เกิดแต่ความเปลี่ยนฤดู ย่อมเกิดขึ้นด้วยความเปลี่ยนฤดู เวทนาที่เกิดแต่ความบริหารไม่เสมอ ย่อมเกิดขึ้นด้วยความบริหารอิริยาบถไม่เสมอ เวทนาที่มีความเพียรเป็นปัจจัย เป็นกิริยาก็มี เป็นกรรมวิบากก็มี เวทนาที่เกิดแต่กรรมวิบาก ย่อมเกิดขึ้นเพราะกรรมที่ตนกระทำแล้วในกาลก่อน เวทนาที่เกิดแต่กรรมวิบากน้อย เวทนานอกนั้นมากกว่าด้วยประการฉนี้ ชนพาลทั้งหลาย ย่อมแล่นล่วงไปในเวทนานั้นว่า เวทนาทั้งปวง เกิดแต่กรรมวิบากอย่างเดียว กรรมนั้น อันใครๆไม่อาจเพื่อจะกระทำความกำหนด เว้นจากพุทธญาณ ก็พระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้า อันสะเก็ดศิลากระทบแล้วด้วยเหตุใด ด้วยเหตุนั้น เวทนานั้นจะเป็นเวทนามีลมเป็นสมุฏฐานก็ไม่ใช่ มีดีเป็นสมุฏฐานก็ไม่ใช่ มีเสมหะเป็นสมุฏฐานก็ไม่ใช่ มีสันนิบาตคือประชุมธาตุสี่เป็นปัจจัยก็ไม่ใช่ จะเป็นเวทนาเกิดแต่ความเปลี่ยนฤดูก็ไม่ใช่ จะเป็นเวทนาเกิดจากการบริหารอิริยาบถไม่เสมอก็ไม่ใช่ จะเป็นเวทนาเกิดแต่กรรมวิบากก็ไม่ใช่ เวทนานั้นเป็นเวทนามีอุปกมะ ความเพียรของผู้อื่นเป็นปัจจัยนั่นเทียว จริงอยู่ เทวทัตผูกอาฆาตในพระตถาคตหลายแสนชาติแล้ว เทวทัตนั้น หยิบศิลาหนักใหญ่ปล่อยแล้วได้คิดว่า เราจะยิงศิลานี้ให้ตกเหนือกระหม่อมด้วยอาฆาตนั้น ครั้งนั้นศิลาสองก้อนอื่นมารับศิลานั้นเสียแต่ยังไม่ถึงพระตถาคตเลย กระเทาะศิลาแตก เพราะกระทบที่ศิลานั้นแล้ว จึงตกลงที่พระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงกระทำพระโลหิตให้ห่อขึ้นแล้ว เวทนาของพระผู้มีพระภาคเจ้าเกิดแล้วแต่กรรมวิบากบ้าง แต่กริยาบ้าง เวทนาอื่นยิ่งขึ้นไปกว่าเวทนานั้นย่อมไม่มี เหมือนพืชย่อมไม่เกิดพร้อม เพราะความที่นาเป็นของอันโทษประทุษร้ายแล้วบ้าง เพราะความที่พืชเป็นของซึ่งอันตรายประทุษร้ายแล้วบ้างฉันใด เวทนานั้นของพระผู้มีพระภาคเจ้า จะเป็นเวทนาเกิดขึ้นแล้วแต่กรรมวิบากบ้าง แต่กริยาบ้างฉันนั้น เวทนาอื่นยิ่งไปกว่าเวทนานั้นย่อมไม่มีแด่พระตถาคตเลย อีกนัยยะหนึ่ง โภชนะแปรไม่เสมอ เพราะความที่ลำไส้เป็นของอันโทษประทุษร้ายแล้วบ้าง เพราะความที่อาหารเป็นของอันโทษประทุษร้ายแล้วบ้างฉันใด เวทนานั้นของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นเวทนาเกิดแล้วแต่กรรมวิบากบ้าง แต่กริยาบ้างฉันนั้น เวทนาอื่นยิ่งขึ้นไปกว่าเวทนานั้น ย่อมไม่มีแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าเลยทีเดียว ขอถวายพระพร เออก็ เวทนาที่เกิดแต่กรรมวิบาก ย่อมไม่มีแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า เวทนาที่เกิดแต่การบริหารไม่เสมอ ย่อมไม่มีแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า เวทนาย่อมเกิดขึ้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยสมุฏฐานทั้งหลายนอกนั้น ก็แหละ เวทนานั้นไม่อาจเพื่อจะปลงพระผู้มีพระภาคเจ้าจากพระชนชีพได้ เวทนาทั้งหลายเป็นที่พึงใจและไม่เป็นที่พึงใจ งามและไม่งาม ย่อมตกลงในกาย สำเร็จแล้วด้วยมหาภูตทั้งสี่นี้ ณ ที่นี้ มีก้อนดินอันเคยใครโยนขึ้นไปในอากาศ ย่อมตกลงในแผ่นดินใหญ่ ก้อนดินนั้นย่อมตกลงในแผ่นดินใหญ่ เพราะกระทำกรรมอันใดอันหนึ่งไว้แล้วในกาลก่อนบ้างหรือ ขอถวายพระพร พระราชาตรัสว่า หาไม่พระผู้เป็นเจ้า มหาปฐพี พึงเสวยวิบากเป็นกุศลและอกุศลด้วยเหตุใด เหตุนั้นย่อมไม่มีแก่แผ่นดินใหญ่ พระผู้เป็นเจ้า ก้อนดินนั้นย่อมตกลงในแผ่นดินใหญ่ ด้วยเหตุเป็นปัจจุบันไม่ใช่กรรม พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร แผ่นดินใหญ่ฉันใด พระตถาคตเจ้า บรมบพิตรพึงทรงเห็นว่าเหมือนแผ่นดินใหญ่ฉะนั้น ก้อนดินตกลงในแผ่นดินใหญ่ โดยไม่ได้กระทำกรรมไว้แล้วในกาลก่อนฉันใด สะเก็ดนั้นตกลงแล้วที่พระบาทของพระตถาคตเจ้า โดยไม่ได้กระทำกรรมอันใดอันหนึ่งไว้แล้วในกาลก่อน ฉันนั้นนั่นเทียวแล อันหนึ่ง ในโลกนี้ มนุษย์ทั้งหลายย่อมทำลายแผ่นดินใหญ่ด้วย ย่อมขุดแผ่นดินใหญ่ด้วย มนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้น ย่อมทำลายแผ่นดินใหญ่ด้วย ย่อมขุดแผ่นดินใหญ่ด้วย เพราะกรรมอันแผ่นดินกระทำไว้แล้วในกาลก่อนบ้างหรือเป็นไฉน พระราชาตรัสว่า หาไม่พระผู้เป็นเจ้า พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร สะเก็ดใดนั้นที่ตกลงแล้วที่พระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้า สะเก็ดนั้นจะได้ตกลงแล้วที่พระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้า เพราะกรรมที่ได้ทรงกระทำไว้แล้วในกาลก่อนหามิได้ ฉันนั้นนั่นเทียวแล อาพาธมีความอาเจียนโลหิตเป็นปัจจัยแม้ใด ที่เกิดขึ้นแล้วแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า อาพาธแม้นั้นจะได้เกิดขึ้นแล้ว เพราะกรรมที่ได้ทรงกระทำไว้แล้วในกาลก่อนหามิได้ อาพาธนั้นเกิดขึ้นแล้วโดยอาพาธมีสันนิบาตเป็นปัจจัยอย่างเดียว อาพาธทั้งหลายเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ที่มีในพระกายของพระผู้มีพระภาคเจ้าเกิดขึ้นแล้ว อาพาธทั้งหลายเหล่านั้นจะเกิดขึ้นแล้วเพราะกรรมหามิได้ สมุฏฐานทั้งหลายหกเหล่านี้ อาพาธทั้งหลายเหล่านั้น เกิดขึ้นแต่สมุฏฐานอันใดอันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นเทพดาล่วงเทพดา แม้ได้ทรงภาษิตพุทธพจน์นี้ ในเวยากรณ์ชื่อโมริยศิวกา ดังดวงตราประทับไว้ในสังยุตตนิกายอันประเสริฐว่า ดูก่อนศิวกะ ในกายนี้ เวทนาทั้งหลายบางเหล่า แม้มีดีเป็นสมุฏฐาน ย่อมเกิดขึ้นแล ดูก่อนศิวกะ ในกายนี้ เวทนาทั้งหลายบางเหล่า แม้มีดีเป็นสมุฏฐาน ย่อมเกิดขึ้นแล้วด้วยประการใด เวทนานั้น ท่านพึงรู้แจ้งแม้เองด้วยประการนั้น ดูก่อนศิวกะ ในกายนี้ เวทนาทั้งหลายบางเหล่า แม้มีดีเป็นสมุฏฐาน ย่อมเกิดขึ้นอย่างใด ความรู้แจ้งอย่างนั้นนั่น เป็นสัจจะสมมุติแม้ของโลกแล ดูก่อนศิวกะ ในเวทนาทั้งหลายเหล่านั้น สมณะและพราหมณ์ทั้งหลายเหล่าใดนั้น มีวาทะอย่างนี้ มีความเห็นอย่างนี้ว่า บุรุษบุคคลนี้ ย่อมเสวยเวทนาอันใดอันหนึ่ง เป็นสุขหรือ หรือเป็นทุกข์ หรือไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุข เป็นแต่กลางๆ เวทนาทั้งหลายนั้น มีกรรมที่กระทำไว้แล้วในกาลก่อนเป็นเหตุ ดังนี้ สมณะและพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น ก็สิ่งใดที่ตนรู้แล้วเอง ย่อมแล่นล่วงสิ่งนั้นเสียด้วย และสิ่งใดที่เขาสมมุติแล้วว่าเป็นของจริงในโลก ย่อมแล่นล่วงสิ่งนั้นเสียด้วย เพราะเหตุนั้น เราผู้ตถาคตย่อมกล่าวว่า ความเห็นของสมณะและพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นผิด ดูก่อนสีวกะ ในกายนี้ เวทนาทั้งหลายบางเหล่า แม้มีเสมหะเป็นสมุฏฐานเกิดขึ้น ข้อความละต่อไป แม้มีลมเป็นสมุฏฐานเกิดขึ้น ข้อความละต่อไป แม้มีสันนิบาตเป็นสมุฏฐานเกิดขึ้น ข้อความละต่อไป แม้เป็นอุตุปริณามชาเกิดขึ้น ข้อความละต่อไป แม้เป็นวิสมะปริหารชาเกิดขึ้น ข้อความละต่อไป แม้เป็นโอปกะมิกาเกิดขึ้น ข้อความละต่อไป เวทนาทั้งหลายบางเหล่า แม้เป็นกรรมวิบากชาเกิดขึ้นแล ดูก่อนสีวกะ ในกายนี้ เวทนาทั้งหลายบางเหล่า แม้เป็นกรรมวิปากชาเกิดขึ้นด้วยประการใด เวทนานั้นท่านพึงรู้แจ้งแม้เองด้วยประการนั้น ดูก่อนสีวกะ ในกายนี้ เวทนาทั้งหลายบางเหล่า แม้เป็นกรรมวิปากชา ย่อมเกิดขึ้นอย่างใด ความรู้อย่างนั้นนั่นบัณฑิตสมมุติแล้วว่า เป็นของจริงแม้ของโลกแล ดูก่อนสีวกะ ในเวทนาทั้งหลายเหล่านั้น สมณะและพราหมณ์ทั้งหลายเหล่าใดนั้น มีวาทะอย่างนี้ มีความเห็นอย่างนี้ว่า บุรุษบุคคลย่อมเสวยเวทนาอันใดอันหนึ่ง เป็นสุขหรือ หรือเป็นทุกข์ หรือไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุข เป็นแต่กลางๆ เวทนาทั้งปวงเหล่านั้น มีกรรมที่กระทำไว้แล้วในกาลก่อนเป็นเหตุ ดังนี้ ก็สิ่งใดที่ตนรู้แล้วเอง สมณะและพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น ย่อมแล่นล่วงสิ่งนั้นเสียด้วย ก็แหละ สิ่งใดที่เขาสมมุติแล้วว่าเป็นของจริงในโลก สมณะและพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น ย่อมแล่นล่วงสิ่งนั้นเสียด้วย เพราะเหตุนั้น เราผู้ตถาคตย่อมกล่าวว่า ความเห็นของสมณะและพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นผิดดังนี้ ขอถวายพระพร เวทนาทั้งหลายทั้งปวง จะเป็นของเกิดแต่กรรมวิบากทั้งสิ้นหาไม่ได้ ด้วยประการฉนี้ บรมบพิตรจงทรงปัญหาข้อนี้ไว้อย่างนี้ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงละอกุศลทั้งปวงแล้ว จึงบรรลุความเป็นพระสัพพัญญู ขอถวายพระพร พระราชาตรัสว่าดีละพระผู้เป็นเจ้า ข้อวิสัชนาปัญหานี้สมอย่างนั้น ข้าพเจ้ายอมรับรองอย่างนั้น